โดนนินทามาใช่ไหมล่ะ แล้วเป็นไง แคร์เหรอ แคร์คำพูดเขาเหรอ อ๋อ ดีจังเลยที่คุณบอกว่าคุณไม่แคร์ในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดออกมานะคะครูบีก็เลยจะมีประโยคมาบอกค่ะ ถ้าคุณจะบอกว่าคุณไม่แคร์นะคะก็ใช้คำที่ว่า bry mig inte om จุดจุด bry mig inte om จุดจุดแปลว่าไม่แคร์ เช่นสมมติมีคนมาบอกว่า เธอเธอเธอยายคนนั้นน่ะเขาพูดถึงเธอน่ะว่าเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราจะบอกว่าฉันไม่แคร์หรอกที่หล่อนพูดถึงฉันอย่างนั้น ก็สามารถพูดได้ว่า Jag bryr mig inte om vad hon säger. Jag bryr mig inte om vad hon säger. ฉันไม่แคร์หรอกว่าหล่อนจะพูดอะไร ไม่ได้ใส่ใจ ซึ่งจริงๆมันก็ดี ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ เพราะคำพูดบางคำพูดมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา อย่าไปใส่ใจ อย่าไปแคร์ และยังมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้ได้ก็คือคำว่า strunta i คำนี้ก็ใช้คล้ายๆกันได้เลยค่ะ เช่น Jag struntar i vad hon säger. Jag struntar i vad hon säger ก็คือว่า ฉันไม่ใส่ใจอ่ะ ฉันไม่แยแสหรอกว่าเธอจะพูดอะไรคือ strunta i แปลว่าไม่ใส่ใจไม่แยแสนะคะ คล้ายๆกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองใช้ว่า strunta i ได้ ประโยคพวกนี้นะคะครูบีใช้นำมาสอนนักเรียนลูกศิษย์ที่จะเปิดคอร์สในเดือนพฤษภาคมนี้ ชื่อชื่อคอร์สพูด Swedish ในชีวิตประจำวันรุ่นที่ห้า ซึ่งจะเริ่มสอนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถ้าใครอยากสมัครเรียนนะคะ รีบสมัครนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ครูยังให้ราคาเดิมอยู่นะคะ รีบทักแล้วก็ชำระเงินภายในเดือนเมษายนนะคะ เป็นอย่างช้านะคะ ก็จะได้ราคาถูกค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยแล้วอยากเรียนกับครูบีนะคะ ก็มีคอร์สพูด Swedish ได้ใน สามสิบ วัน ซึ่งคอร์สนี้จะเริ่มเรียนในวันที่ สอง เมษายนนี้นะคะ ก็รีบทักมานะคะ ที่ ไลน์ แอด แอดครูบีบีค่ะ ก็แล้วใครยังไม่ได้เคยติดตามกันไว้นะ กดติดตามกันไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ขอหัวใจและขอคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าชอบสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ